กัน โดยมีเธอเป็นผู้รับผลประโยชน์เพียงคนเดียว เมื่อครูบุญมาเสียชีวิต ครูแก้วก็ได้รับเงินประกันชีวิตไปถึง3 ล้านบาท และหลังจากได้รับเงินประกัน เธอก็ขอย้ายไปสอนที่จังหวัดทางภาคเหนือ โดยอ้างว่า เธอทำใจไม่ได้กับการสูญเสียสามีถึง2 คนติดๆกัน และเธอต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถึงตอนนี้พันตำรวจโทสมชายเริ่มเห็นรูปแบบที่ชัดเจน เขารู้แล้วว่ามีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล เกี่ยวกับการตายของอดีตสามีทั้งสองคนของครูแก้ว ทั้งคู่เสียชีวิตจากสาเหตุเดียวกัน และทั้งคู่มีครูแก้วเป็นผู้รับผลประโยชน์จากประกันชีวิต สมชายต้องการหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อยืนยันความสงสัยนี้ และเขายังต้องค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับประวัติการเปลี่ยนชื่อของครูแก้ว เพื่อทำให้ภาพรวมของปริศนานี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น